เฮ้ยพี่ครับ พี่หาคำตอบให้ผมมาได้หรือยัง เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
พี่ครับ พี่หาคำตอบให้ผมมาได้หรือยังว่าผมอ่ะถ้าผมไม่ยืนยันกล่องกับเสื้อ lineman อ่ะผมจะโดนระงับสัญญาณหรือแบนถาวรไหมช่วยตอบให้ผมทีนะครับกระแสมาแรงมากเลยช่วงนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอยู่กับช่อง BOY HERO Channel เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วนะครับไปครับไปดูคลิปวิดีโอที่น้องคนเมื่อกี้เขาถามก็วันนี้นะครับเพื่อนๆผมหาคำตอบมาให้เพื่อนๆได้แล้วนะว่าจะโดนระงับสัญญาณหรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ส่งการยืนยันนะครับเ เสื้อแจ็คเก็ตกล่อง lineman นะครับรูป
Okay.
ว่าเรา ใส่เสื้อแจ็คเก็ตของ lineman กับกล่องใช้กล่อง lineman หรือเปล่าจะโดนระงับสัญญาณไหมช่วงนี้เป็นกระแสกันมากครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ผมหาคำตอบให้เพื่อนๆได้แล้วนะครับอันนี้เป็นคำถามนะเพื่อนๆนะหากไม่ใช้อุปกรณ์ lineman จะโดนระงับสัญญาณหรือไม่นะครับ อันนี้นะครับคือคำถามที่น้องเขาถามมานะครับ
Okay.
อันนี้ผมไปหาข้อมูลจากทาง lineman มาแล้วนะครับอันนี้ข้อมูลจากทาง lineman ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะ ไม่โดนระงับสัญญาณแต่จะไม่ได้รับสิทธิพิเศษที่มีไว้สำหรับไรเดอร์ที่ใช้อุปกรณ์ lineman เท่านั้นนะครับ สิทธิพิเศษไม่โดนนะไม่โดนระงับสัญญาณนะครับเพื่อนๆจะใช้ไม่ใช้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับไม่โดนแบนไม่โดนอะไรนะครับ ก็มันจะไม่ได้แค่สิทธิสิทธิพิเศษของเขาที่เขามีในแต่ละช่วงนะครับ ช่วงนั้นตัดทิ้งไม่ได้เลยเพื่อนๆจะไม่ได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือคำถามและคำตอบแรกนะครับคำถามที่สองนะครับหากใช้อุปกรณ์ lineman จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ ตอบนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้อุปกรณ์ lineman เช่นนะครับเพิ่มโอกาสรับงานที่มากขึ้นนะครับ
Oh my god! Wow!
ครับสิทธิ์ในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการต่างๆนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับเราไม่ใช้เราไม่โดนแบนนะครับ น้องหน้าใหม่ๆนะครับ หาเสื้อแจ็คเก็ต หรือกล่องอะไรอย่างอื่นใช้ไปก่อนได้นะครับพอมีเงินเดี๋ยวเราค่อยเอ่อถ้าเขาให้เราส่งหลักฐานอีกทีก็ค่อยว่ากันไปนะครับช่วงแรกๆยังไม่อยากให้ลงทุนอะไรมากมายครับ
Okay.
อย่าลืมนะครับ lineman เราผ่านก็จริงเขาเปิดระบบให้ก็จริงนะครับเขายังต้องตรวจประวัติอาชญากรรมเรานะครับ
Okay.
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
พอตรวจแล้วถ้าเรารู้แล้วเขาส่งเมสเซจไปแล้วว่าเขาตรวจให้เราผ่านนะครับเออตอนนั้นน้องๆนะครับ จะสั่งกล่องจะซื้อเสื้อ lineman เอาเลยครับเต็มที่นั่นคือเราผ่านกฎของเขาทุกอย่างแล้วนะครับ
Oh my God!
มั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่โดนแบนนะครับนอกจากเพื่อนๆนะครับจะเอาโทรศัพท์ไปรูทไปทำอะไรโปรแกรมโปรแกรมอันนั้นถ้าเขาตรวจเจอก็โดนแบนอยู่ดีนะครับ
Okay.
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
อันนี้คือข้อสองนะเพื่อนนะข้อสามนะหากไม่มีอุปกรณ์ lineman จำเป็นต้องกรอกหรือไม่นะครับ อันนี้คือคำถามนะ คำตอบนะครับ จำเป็นต้องกรอกข้อมูลโดยเลือกหัวข้อนะครับ ไม่ใช้เสื้อหรือกล่อง lineman ในการ ทำงานนะครับเขามีหัวข้อให้เลือกนะครับ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
ไปดูกันดีๆไปกรอกกันดีๆนะครับ โดยหากไม่ได้กรอกข้อมูล ภายในวันที่กำหนดไรเดอร์จะถูกบันทึกนะครับข้อมูลเป็นไรเดอร์ที่ไม่ใช้เสื้อหรือกล่องไลน์แมนในการทำงานนะครับ ครับอย่างสมมุติวันที่ เขาให้กรอกนะครับถึงวันนี้วันนี้นะครับ คนที่มีหรือไม่มีนะครับตอนนี้กรอกลงไปก่อนเลยครับ นะแนะนำกรอกลงไปก่อนเลยเพื่อนๆแล้วเขา คือกรอกไปทำให้เขาให้มันเสร็จสรรพอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับอย่างว่าครับ แต่งเป็นของไลน์แมนเองกล่องไลน์แมนเองมันก็ดูสุภาพเรียบร้อยนะครับ
Okay.
การทำงานมันก็ดูดี คำถามนะครับไรเดอร์สามารถถูกระงับสัญญาณจากการไม่ใช้อุปกรณ์ หรือไม่นะเพื่อนนะ คำตอบนะครับกรณีโดนระงับสัญญาณจากเรื่อง อุปกรณ์ไลน์แมนสามารถ
A few moments later.
การส่งหลักฐานที่เป็นเท็จเช่นแอบอ้าง การมีอุปกรณ์ไลน์แมนครับคือ คืออย่างนี้ครับ อันนี้เขาเขียนมาอาจจะงงๆหน่อยนะคืออย่างสมมุติเพื่อนๆเอ่อ ไปยืมของคนอื่นเข้ามา ไปยืมเสื้อยืมกล่องอ่ะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆอ่ะ
Okay.
ไม่มีเป็นของตัวเองจริงอันนี้ถ้าเขาตรวจพบตรวจเจอครับอันเนี้ยคือข้อคือเขาให้เราส่งส่งเป็นความเป็นจริงไปอ่ะแต่เพื่อนๆส่งไป คือไปยืมของคนอื่นมาแล้วเอาไปส่งเงี้ยถ้าเขาเห็นเขาจับได้อะไรอย่างเงี้ยเขาแบนนะครับเขาระงับสัญญาณเราทันทีนะเพื่อนนะ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
นะข้อนี้นะครับ กรุณากรอกตามความจริงนะครับ เห็นไหม หากตรวจสอบพบข้อมูลเป็นเท็จบริษัทขอสงวนสิทธิ์ดำเนินการตามข้อกำหนดนะครับ และเงื่อนไขซึ่งรวมถึงการตักเตือนหรือระงับสัญญาณโดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับนะครับ เช่นนะครับ ส่งหลักฐานยืนยันการมีอุปกรณ์ lineman และตรวจสอบพบว่าไม่มีภายหลังนะครับ ทั้งนี้สำหรับไรเดอร์ที่มีอุปกรณ์ lineman และผ่านการตรวจสอบจะได้รับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้งาน เช่นนะครับ
Okay.
อันนี้คนที่มีกล่องแล้วผ่านแล้วนะครับ เพิ่มโอกาสรับงานที่มากขึ้นจากที่จำเป็นต้องใช้กล่องนะครับ ก็คืองานอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้กล่องอ่ะ คนที่ส่งไปแล้วมีเสื้อมีกล่องมีอะไรพวกนี้ครบอ่ะ เขาก็จะได้งานเยอะขึ้นนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกว่าเอ่อพอเขาเห็นแล้วเออคนนี้มีงานอยู่ละแวกนี้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะได้งานเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ รับสิทธิพิเศษและรายได้ที่มากกว่านะครับ
Okay.
สิทธิในการลงทะเบียนร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับ โดยนะครับถึง สามสิบเอ็ด นะเพื่อนๆนะ ย้ำนะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ
Oh my God!
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงครับเพื่อนๆ เรื่องการสั่งเสื้อสั่งกล่องนะครับ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ก็คือโดยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการสั่งอุปกรณ์
Okay.
lineman นะครับ จากเดิมนะ จากเดิมนะครับ แจ็คเก็ตสามารถซื้อได้ทุกๆ หก เดือน ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ และกล่องส่งอาหาร
Okay.
lineman นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทุกๆ สิบสอง เดือนต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ
Okay.
เขาก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นนะครับ แจ็คเก็ตและกล่องส่งอาหาร lineman นะครับ สามารถซื้อได้ทุกๆ สาม เดือนต่อ หนึ่ง ชิ้นนะเพื่อนๆนะ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ นะ เข้าใจกันหรือเปล่าครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้คนอื่นได้เห็นได้ดูนะครับ นะฮะ แล้วก็เพจนะครับ เป็นเพจภาษาไทย Boy Hero นะครับ YouTube ก็เป็น Boy Hero Channel นะ เพื่อนๆนะ Facebook ส่วนตัวผมก็มีเดี๋ยวผมลงให้นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ คลิปจะลงสองวันนะครับ พฤหัสตอนเที่ยงกับเสาร์ตอนเที่ยงนะ เพื่อนๆนะ คลิปวันเสาร์อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกการกินหรือการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ เป็นในสไตล์ของผมนะครับ ก็ไปแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้มีมาฝากให้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอกาสหน้าเสื้อและกล่องที่ถูกลิขสิทธิ์เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ